โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เป็นการสนับสนุนเงินทุนให้ระดับหมู่บ้าน แล้วมอบอำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบให้องค์กรประชาชนในหมู่บ้าน เป็นผู้บริหารจัดการเงินทุนให้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตลอดไป โดยสนับสนุนเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท โดยไม่มีดอกเบี้ย และมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจากสำนักงานพัฒนาชุมชน เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานโครงการ กขคจ ให้มีประสิทธิภาพการบริหารเงินทุนโครงการ กขคจ บ้านหนองสะแก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตลุกเทียม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีคณะกรรมการบริหารกองทุนจำนวน เจ็ด คน
สวัสดีครับ ผมนายไพฑูรย์เทพสุทิน เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านหนองสแก ตำบลตลุกเทียม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกครับ ประชากรส่วนมากนะครับประกอบอาชีพทำนาครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ค้าขาย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านหนองสแก เป็นหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับหนึ่ง จึงได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการกขคจ สองแสนแปดหมื่น บาท เพื่อเป็นเงินทุนประกอบอาชีพสำหรับครัวเรือนยากจน บ้านหนองสแกดำเนินงานภายใต้ระเบียบและแนวทางอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลัก หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง สัญญา โครงการกขคจ เป็นแหล่งเงินทุนประกอบอาชีพ ส่งผลให้คนในบ้านหนองสแกของผมมีอาชีพและมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
การพิจารณาอนุมัติเงินยืม คณะกรรมการพิจารณาความสามารถของผู้ยืม เช่น สภาพคล่องรายได้ หนี้สิน พฤติกรรมการใช้จ่ายเงิน จำนวนเงินกับอาชีพที่เสนอขอรับเงินยืม หากไม่เหมาะสม มีความเสี่ยง คณะกรรมการพิจารณาปรับลดวงเงินที่อนุมัติ มีการจัดทำทะเบียนเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติได้แก่ สมุดบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมายทะเบียนคุมเงินฝากธนาคาร ทะเบียนคุมบัญชีลูกหนี้แบบต่างๆ การบริหารสัญญาและการจัดการหนี้ กำหนดส่งใช้เงินยืมระยะเวลาหนึ่งปี โดยระบุวันที่ สามสิบ ตุลาคมของทุกปี เป็นวันชำระคืนเงินยืม และกำหนดการประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมในการชำระคืนเงินยืม และพิจารณาอนุมัติเงินยืมรอบใหม่ ครัวเรือนต้นแบบโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ปัจจุบันนางสาวสายฝนผู้ศรี อายุ สี่สิบสาม ปี ประกอบอาชีพทำสวนฝรั่งและทำนา จำนวน หก ไร่ สมรสกับนายสุริยา ปั่นทรัพย์ ประกอบอาชีพซ่อมเครื่องมือทางการเกษตร มีบุตรด้วยกันสองคน
ได้เข้าร่วมโครงการกขคจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สำหรับครัวเรือนเป้าหมายที่จะกู้ยืมเงิน กขคจ ต้องเป็นครัวเรือนที่อยู่ในข้อมูลจปฐ ซึ่งข้อมูลจปฐจะเรียงลำดับรายได้ตั้งแต่น้อยที่สุดจนถึงมากที่สุด ครัวเรือนที่ประสงค์จะขอกู้ยืมเงิน กขคจ สามารถยื่นแบบเสนอขอกู้ยืมเงินกับคณะกรรมการได้ค่ะ
กู้ยืมเงินก็เอามาปรับปรุงพื้นที่นาให้เป็นพื้นที่สวน ก็จะมาขุดร่องเพื่อที่เตรียมพื้นที่ที่จะปลูก แล้วก็ซื้อกิ่งพันธุ์ ซื้อปุ๋ย ซื้อยา แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำสวน ช่วงแรกเหรอ เราต้องหมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดยาพวกแมลงเพลี้ย เป็นระยะเวลาหกเดือนกว่าจะมีผลผลิต ปีแรกมันต้นมันจะเล็กนะ ต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณสองโล สามโล อะไรอย่างเงี้ย ต้นมันยังเล็กอยู่ ช่วงสองปี สามปีเนี่ย ต้นมันจะโตแล้ว นี่เริ่มได้ผลผลิตประมาณเจ็ดถึงสิบโลละช่วงเนี้ย ตอนแรกๆไม่มีพ่อค้าเข้า เราต้องออกขายเอง แล้วเราไม่รู้จัก แล้วทีนี้พอมีพ่อค้าเริ่มมา พ่อค้าก็เริ่มให้แยกเป็นสองราคา สองเกรด สวยกับไม่สวย เขาก็จะซื้อสองราคา พ่อค้าส่วนมากที่เขามารับเขาว่าฝรั่งที่นี่จะหวาน จะหวานกว่าที่อื่น การบริหารจัดการเงิน หนึ่งปีเราจะมีรายได้กับการเก็บเกี่ยวฝรั่งอ่ะ หนึ่งปีประมาณสี่รอบ รอบหนึ่งเราก็จะเก็บเงินไว้ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เพื่อชำระคืนให้กับโครงการกขคจ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาดูแลเรื่องสวนต่อไป แล้วก็ใช้จ่ายภายในครัวเรือนค่ะ ข้อดีของการปลูกฝรั่ง คือเราจะมีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปีเพื่อใช้จ่าย แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ทำกินน้อย เราก็แบ่งสรรปันส่วนทำนาบ้างทำสวนบ้างจ้ะ มีแผนที่จะดำเนินการต่อไป คืออยากเปลี่ยนต้น เพราะว่าต้นมันแก่อายุมาก อยากเปลี่ยนต้นพันธุ์ใหม่ อยากจะต่อยอด อยากจะทำฝรั่งหยี หรือว่าน้ำฝรั่ง ตอนนี้มีข้าวเกรียบฝรั่ง จุดเริ่มต้นก็คือมีนักศึกษาจากมหาลัยแม่โจ้เขามาช่วยแนะนำ แล้วก็มาสอนวิธีทำ นำมาแปรรูปข้าวเกรียบฝรั่ง ขายทางเพจข้าวเกรียบบ้านหนองสแก จังหวัดพิษณุโลก ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะทำตามออเดอร์ที่สั่ง ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกที่มีโครงการดีๆมาให้กับคนหนองสแก ได้มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านหนองสะแก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตลุกเทียม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก คณะกรรมการมาจากการเลือกตั้ง จากเวทีประชาคมของสมาชิก มีความเข้าใจวัตถุประสงค์และแนวทางปฏิบัติของโครงการ มีการบริหารจัดการกองทุนชุมชนที่เข้มแข็ง ภายใต้หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญา กำหนดระเบียบข้อตกลงของกองทุน จัดสรรเงินบริจาคในแต่ละปี เป็นทุนสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ส่งผลให้สมาชิกเห็นประโยชน์ เห็นความสำคัญของกองทุน และเห็นศักยภาพและความเข้มแข็งของคณะกรรมการ สมาชิกมีความรับผิดชอบ ทั้งในส่วนของการประกอบอาชีพ และการส่งคืนเงิน
ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดพิษณุโลกที่สนับสนุนกองทุนกขคจ ให้บ้านหนองสะแกของผมมีความเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ครับ ขอบคุณครับ
โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ส่งเสริมสนับสนุนด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ในรูปแบบเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ อีกทั้งยังจัดสรรเงินสาธารณประโยชน์ เพื่อสนับสนุนพัฒนาหมู่บ้าน สร้างชุมชนเข้มแข็งอีกด้วย